กรรมเก่าไม่มีใครลบล้างเจ้าได้ กรรมปัจจุบันเท่านั้นที่จะช่วยเจ้าเอง หมายความว่าอย่างไร ก็หมายความว่า วันนี้วันพรุ่งนี้มะรืนนี้ปีหน้าปีนู้นอีก10 ปีท่านทำดีแล้วหรือยัง ทำดีสร้างที่ตัวเรา สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube ทาง Facebook ทั้งหลาย หญิงชายไม่ระบุ เสียงอะไร เสียงมนุษย์โกยถ่านกลางวัน บ่ เนี่ย เสียงดี เพราะว่า ชลิง แสดงว่าอันนี้เปลือกมัน สวยเท่าๆกับเตาอบเลย ระดับแชมป์ว่างั้นเถอะ ไม้อะไร ไม้อาราง เดิมตะเซกสาเขมรสุรินทร์ เดิมตะเซก มันเป็นอะไร ลมมันตีหัก เมื่อปีที่แล้วก็เลยกลบเอาไว้ นี่ นิดเดียวเองสองกิ่ง นี่อะไรพายุ น่าจะเป็นกระสอบปุ๋ยโอ้กระสอบ ข้าวที่เอาไปสี พายุคืออะไรน่าจะเป็น คนที่เอาข้าวไปสีเพราะสมัยก่อน คนเผาถ่านเนี่ยก็ต่อยมวยชื่อเจ้าพายุ บ่แมน <laughs> เขาก็เลยเขียน นี่ นิดเดียวเอง เนี่ยตรงนี้ ที่มันเป็นถ่าน เห็นไหม สวยมากเลยเนี่ย เนี่ยคุณผู้ชม เป้งเป้งเลย สวยกว่าเตาอบอีก <laughs> ทำยังไงถึงให้มันสวย มันขึ้นอยู่กับเจ้าของ ร่างกาย เจ้าของถ่านทำเป็นไหม บางคนไม้บกทำยังไง ไปกลบดิน กลบดินก็ดี แต่ถ้าเราไม่ไปดูเขาเรื่อยๆอันนี้เปลือกมันนี่หนาปึ๊กเลยนี่ ใช้ได้เปลือกมันก็ใช้ได้นี่ เนี่ย เปลือกมัน สุดยอดเลยฮะ เนี่ย ถึงไหนแล้วถึงว่าเจ้าของร่างกายเจ้าของ เจ้าของถ่านนั่นแหละ จะเอายังไง ดูถ่าน เขาเรียกว่า ให้ไฟมันเดินแบบไหน เดินแรงไปไหม หรือว่าเขาเรียกว่าบังคับให้ไฟอย่าเดินมาก อย่าไฟไหม้เกินไป อย่าไหม้แรงเกินไป จริงบ่ จริง เนี่ย ของเราเองก็ต้องมาดูเช้าเย็นเลย นี่ สุดยอดเลยฮะคุณผู้ชมเนี่ย สวยมาก นี่เปลือกมัน เปลือกก็ไม่ทิ้ง นี่ เสียงเปร่งเลย นี่ โอ้ นี่ เพราะเราก็ เนี่ย ทั้งนั้นเลยนี่ นิดเดียวเอง สองกิ่ง แต่ว่าได้แล้ว น่าจะประมาณ 5 กระสอบ กระสอบใหญ่ โอ้โห กระสอบใหญ่ก็ 2,000 กว่า ก็แค่สองกิ่งเท่านั้นเองใช่ไหมล่ะ ถ้าไปขายเขาก็ได้กระสอบละ 400 เมื่อปีที่แล้วซื้อเขา นี่ สุดยอดเลย อันนี้ น่าจะไหม้ไม่หมด แต่ก็ไม่เป็นไร ชุบ นี่ คุณผู้ชมเห็นไหม โอ้ย สุดยอดเลย ทั้งนั้นเลยฮะ คุณผู้ชม กลบดินนะเนี่ย ถ้าเตาอบล่ะ สุดยอด ถ้าเตาอบ แต่ขนาดนี้ก็ถือว่าระดับแชมป์แล้วเนี่ย ขึ้นอยู่กับเจ้าของร่างกาย เจ้าของถ่านว่ากลบดินแล้วจะบังคับไฟให้มันเดินแบบไหน ไอ้นี่เราก็มาดูเช้าเย็น สุดยอดเลย นี่ถือว่าผลงานเยี่ยม ของลูกชาวนาคนจนๆ หาเดี๋ยวนี้กินเดี๋ยวนี้ นะ คนเรามันต้องมีผลงาน ผลงานกระจอกกระจอกโลกไม่จำ <laughs> โอ้ นี่ระดับโลกบอก <laughs> ผลงานโกยถ่านนี่ระดับโลก <laughs> ไม่รู้ ก็ถือว่ามันสุดยอดใช่ไหมล่ะ ก็ต้องคุยคำนี้เลย นี่ นั่นอีก แหมนิดเดียวเอง ได้ตั้งเยอะ <laughs> นี่ถือว่าประสบความสำเร็จ ขอบคุณสำหรับคุณผู้ชมเพื่อนๆทาง YouTube ทาง Facebook พาท่านมาช่วยเก็บถ่าน ไม่มีใครมาเลย มาคนเดียว คุยกับโทรศัพท์นี่แหละ บ่ปวดหลังเลยเนาะ ก็ก้มๆเงยๆก้มๆเงยๆตั้งแต่เมื่อวาน ทำคนเดียวหลายอย่างส่วนใหญ่แล้วทำคนเดียวเป็นส่วนใหญ่ ไม่ชอบยุ่งกับใคร ไม่มีเพราะไม่มีใครช่วย ไม่มีตัวช่วยโอ้นี่กระสอบใหญ่นะนี่ สอบสีขาวนี่กระสอบใส่สีถังอ่ะ เอาละแน่นอนมากเลย เสียงแกล้วเสียงเจ้าเลย เนี่ย เอาละขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะ ไอ้หนุ่มเผาถ่านขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับแตนแตนแตนแต่แตนไอ้หนุ่มโกยถ่านจิ้วจิ้ว